สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้น้ำมีดหมอนะคะ มีมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ วันนี้เราก็มาดูมีดไซส์ปากกา ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ ไซส์ปากกานะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่าน รัดด้วยทองฝาบาท นะคะรัดด้วยทองเหลืองทองฝาบาทนะคะ ความฉ่ำของมีด <coughs> โทษทีค่ะ ค่ะความเก่าแก่ ค่ะ ก็จะความยาวนะคะทุกท่านนะคะ ห้านิ้วกว่าๆด้ามรวมฝักห้านิ้วกว่าๆนะคะ เฉพาะใบมีดสามนิ้วค่ะเรามารับชมข้างในกันนะคะ ช่างศิลปะพื้นบ้านเสมาใบโพ ค่ะช่างฉิมนะคะทุกท่าน สำหรับกระทัดรัด พกพา หลวงพ่อเดิม ค่ะ ท่านปลุกเสกอย่างเข้มขลังนะคะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายจะพกไปไหนมาไหนสะดวกสบายนะคะใส่กระเป๋าหรือว่าใส่ หน้ารถหรือว่าใส่กระเป๋าพก ค่ะ มีท่านไว้ไปไหนมาไหนอบอุ่นใจค่ะเพราะว่าการพวกผีปีศาจการลมพัดลมเพการคุณไสย อะไรนี่ค่ะการภัยร้ายต่างๆที่จะเข้ามาหาตัวเรานะคะ ทุกท่านจะรีวิวให้ดูชัดๆนะคะดูงา งาแบบ สีน้ำผึ้งเลยนะคะ สวยงามมูลสารก็แน่นหนานะคะ ค่ะ แน่นหนามากเลย ค่ะ อายุประมาณเก้าสิบปีขึ้นไปนะคะช่างฉิม ศิลปะพื้นบ้าน ค่ะลายเสมาใบโพ ใบมีดจะแน่นหนานะคะ ทุกท่านสนใดท่านใดสนใจนะคะโทรติดต่อสอบถามมาได้นะคะ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกัน ค่ะความแน่นหนาความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เดิมนะคะทุกท่าน ค่ะสนใจโทรมานะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หก เก้า สอง แปดนะคะทุกท่านค่ะเรามาชมเล่มนี้เหมือนกันของหลวงพ่อเดิม ค่ะ เล่มนี้ก็จะใหญ่มานิดนึง นี่ความเก่านะคะ เก่าเก็บ เพราะว่าคนสมัยก่อนเขา นี่ค่ะเหยียบแปดนิ้วค่ะด้ามรวมฝักเหยียบแปดนิ้วด้ามไม้ฝักไม้ ค่ะ สมัยก่อนเนาะนี่อันนี้รัดด้วยทอง อันนี้รัดด้วยทองเหลืองทองฝาบาทนะคะแต่ว่าอันนี้มันขาดความเก่าแก่นะคะ เขาเลยเอาเชือก มามาพันไว้นะคะ อันนี้ได้มาแบบลูกหลานท่านเอามาปล่อยนะคะเพราะว่า ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดเขา ที่ล้มหายตายจากไปแล้วท่านเก็บไว้ ค่ะนี่ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้ กันก็รัดด้วยเหล็ก ทองฝาบาทนะคะ เรามารับชมข้างในกันนะคะ ค่ะ ลายเสมาใบโพเช่นกัน ความความ ใบมีดเฉพาะใบมีดก็เหยียบเหยียบห้านิ้วนะคะทุกท่าน ค่ะ ด้ามรวมฝักแปดนิ้วกว่า เฉพาะใบมีด เหยียบเหยียบห้านิ้วนะคะลาย นะคะความเก่าแก่ลายสวยนะคะลายลึก ลายเสมาใบโพครึ่งใบนะคะทุกท่าน ค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังไม่ต้องพูดถึงนะคะหลวงพ่อเดิมท่านศักดิ์สิทธิ์ เรื่องไล่พวกผีปีศาจหรือ สิ่งชั่วร้ายหรือว่าที่เรามองไม่เห็นลมพัดลมเพวิญญาณร้ายนะคะขับรถไปไหนมาไหนเรา มีท่านพกไว้ติดตัวใส่กระเป๋าไว้ใส่หน้ารถไว้ไปไหนมาไหนเราอบอุ่นใจนะคะ นะคะ มีดใบมีดหนามากค่ะ ดูมวลสารแน่นหนานะคะ แน่นหนามาก ความเก่าเก่าเก็บนะคะทุกท่าน เก้าสิบปีขึ้นไป ดูความเก่า ดูดูฝักก็รู้ค่ะ เก่าเก็บ รุ่นต้นๆนะคะเนี่ยปู่ย่าตาทวดเราเขาเก็บไว้แต่นี้ลูกหลาน ได้เอามาปล่อย ค่ะ สนใจโทร สอบถามโทรเพิ่มเติมได้นะคะขอดูเพิ่มเติมได้โทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า หก เก้า สอง แปด นะคะทุกท่าน คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเพียงเท่านี้นะคะแต่ว่า กด เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปนะคะทุกท่าน ขอสวัสดีค่ะ